นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองนะครับไฟแดงโรโบค็อปอ.อู๊ดอุดรไฟน้ำเงินเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับต่างศึกต่างสายอีกแล้วครับเจอกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับ
เดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นแล้วครับโรโบคอปมีเตะซ้ายต่อยซ้ายเพชรแสนชัยก็อาศัยจังหวะโอ้มวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายหน้านี่ก็ออกได้สวยเหมือนกันขยับเข้าไปนี่แหละครับมาแล้วครับเปิดเกมแล้วครับโรโบคอปเตะซ้ายต่อยซ้ายนายยังตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
ถึงจุดนี้นี่ยังไม่รู้แหละครับว่าใครดีกว่าใครครับลูกหนักอยู่ที่แดงแหมประเภทเร็วแล้วก็ฝีมือจัดอยู่ที่น้ำเงินบวกกันด้วยครับอ้าวเดินเหมือนเดิมลากซ้ายมาจากค่ายเดชรัตซ้ายยัดไปมีศอกใกล้ๆครับในในจะเป็นแหมเป็นเกมของไอ้ตีได้ไหมครับจับแล้วพยายามจะตีครับโรโบคอปตำรวจเหล็กแต่ว่าถ้าตีไม่ต่อเนื่องกรรมการแยกเลยครับ
อือหืออ่ะนี่ครับไม้สนครับเดินเบียดติดชิดเข้าไปโรโบคอป มาแต่ถ้าเดินช้าเดินช้าโอ้โหดูครับเพชรแสนชัยมาแกพลิ้วเหลือเกินโรโบคอปมาตอนตอนนี้ยังสามขุมยางสามขุมเข้าไปนี่ครับขวามาก่อนแล้วแต่ว่านี่ครับกำปั้นโอ้โรโบคอปแกก็มาทุกทิศทุกทางเลยครับพี่อาลี
โอ้โหซ้ายสวยๆเลยนะครับของโรโบคอปนี่สาดเข้าใส่เพชรแสนชัยก็มีแข้งแล้วก็มีหมัดนี่คอยโต้อยู่ตลอดเกมก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสียังไม่จากกันไปไหนเลยนะครับคู่นี้ใกล้เคียงกันจริงๆทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับโอ้คุณภาพล้วนๆแล้วนะครับยกที่สามไม่มีใครยอมใครครับ
แดงมีหมัดมีศอกน่ากลัวครับชวัดเฉวียงเฉียวไปอ่ะส่วนน้ำเงินมีแข้งอ่ะตั้งแขนตั้งแขนตีมาเสียบตั้งคาไว้เสียบคืนอ่ะไม่มีใครยอมใครเหมือนกันครับ
เอาละครับออกมาเปิดเกมเร็วแล้วนะครับโอ้ยโอ้โห โดนปวกเข้าไปเอาโอ้ทำท่าสุดเหมือนกันครับแต่ลุกขึ้นเร็วได้ใจแล้วนะครับตอนนี้ดูนะครับแล้วก็มีศอกคอยบวกด้วยเพชรแสนชัยโอ้โรโบคอปนี่มามาเป็นชุดจริงๆครับ
เป็นมวยที่จับทางยากเหมือนกันครับโรโบคอปตำรวจเหล็กครับอ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวผ่อนอ่าตอนนี้เดินโอ้โหโดนแข้งขวาไปก่อนครับอ่ารอจังหวะช้าโอ้ยมาศอกสุดเลยครับบวกกันอ่าแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับโรโบคอปอ่าเพชรแสนชัยแกแม่นจริงๆครับ
โอ้นี่ครับแหมคู่นี้ดูครับเดี๋ยวใครพลาดก่อนเท่านั้นเองครับ มากะจบเกมสั้นด้วยกันทั้งคู่แล้วครับตอนนี้โอ้โหดู มานี่ครับลากเข้าไปนี่อือหือโอ้โหศอกอีกแล้วโรโบคอปอือหือแต่ว่าเพชรแสนชัยแหมแกก็ตั้งแกก็คาไว้ครับอ่ะมาไม่เป็นไรครับอาจารย์ชยุทธแกะแยกออกมาก่อน
เอาละครับทีมงานนี่สั่งให้โรโบคอปเดินให้เร็วเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย มีหมัดมีศอกแล้วก็ปล้ำในตีเข่าด้วยไปเดินช้าจะโดนแข้งขวาแบบนี้โอ้หลุดหลวมไม่ได้เลยเอาละครับในตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนมาเริ่มกันใหม่นะครับก็ยังเดินเหมือนเดิมนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปเพชรแสนชัยดูจะมั่นอกมั่นใจชกในเกมตั้งรับออกซ้ายออกขวาแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นี่แหละครับโรโบคอปโอ้ยจะหักเขาแต่เสียหลักล้มได้เองครับมาแล้วครับยาฉีดห้าแสนบาทเลยนะครับให้กับโรโบคอปทีมงานก็สั่งเดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวโอ้แต่มาเข้าไปถึงนี่ โดนเพชรแสนชัยล็อกเอาไว้นะครับเผาเวลาไปเรื่อยแล้วก็ด้วยความมั่นใจนะครับมาชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวาต่อยขวาสกัด มีลูกถีบทำลายจังหวะออกซ้ายออกขวาไปงานหนักอยู่ที่โรบอคอปแล้วครับมาถึงตอนนี้
เดินก็ไม่มีอาวุธนำเลยครับทางด้านโรโบคอปทำให้เพชรแสนชัยเนี่ยครับแกเลือกแล้วก็ออกก่อนครับ เวลายังเหลืออีกเกือบเกือบสองนาทีนะครับให้โรโบคอปออุดรนี่ได้เสี่ยงต่อยหมัดนะครับ ทุกวินาทีมีความหมายครับ อัดฉีดที่ตอนนี้มาทะลุไป ครึ่งล้านแล้วนะครับห้าแสนบาท
แล้วก็ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มสวยเลยครับ ชนะคะแนนโรโบคอปออูดอุดรแบบนี่ครับ